มาถึงช่วงที่ สอง ของรายการคือช่วงของ หุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับ โดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของ Maybank กิมเองวันนี้ให้มา สอง ตัวนะครับ ตัวแรกแซบแรกนั่นคือตัวของ ซี เอช จี นะฮะเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า โอ้โห การขึ้นเนี่ย แข็งแกร่งนะฮะให้แนวรับ ซี เอช จี ที่ สี่บาท สิบสอง ตังค์นะครับเรียกว่าแนวรับถัดไปอยู่ที่ สี่ บาทนะสำหรับแนวต้านนะอยู่ที่ สี่ บาท ยี่สิบหก ตังค์แนวต้านถัดไปอยู่ที่ สี่ บาท สามสิบ ซึ่งวันนี้ราคาหุ้นของ ซี เอช จี ปิดที่ สี่ บาท ยี่สิบสี่ ตังค์นะครับ เพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่ ตังค์คิดเป็น หก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนแซบที่สองนะเทคนิคแซบตัวที่สองคือตัวของไทยออยล์หรือว่าตัวท็อปนะครับ คุณอภิวัฒน์มองดูแล้วต้องบอกว่า โอ้โห downside นี่จำกัดแล้วนะครับ เรียกว่าให้แนวรับท็อปที่ ห้าสิบสาม บาทนะครับ แนวรับไปที่ ห้าสิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า ตังค์นะครับ แนวส่วนรับแนวต้านของท็อปอยู่ที่ ห้าสิบสี่ บาทนะถ้าเกิดผ่านไปได้ป้ายหน้าเจอกัน ห้าสิบหก บาท ซึ่งวันนี้ราคาหุ้นตัวของไทยออยล์หรือว่าท็อปได้ปิดที่ ห้าสิบสาม บาทนะฮะลดลง หนึ่งบาท ห้าสิบ คิดเป็น สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือสอง นี่คือ สอง หุ้นเทคนิคสุดแซ่บโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชกระบี่เบอร์หนึ่งสายเทคนิคของ Maybank ให้มานะครับผม